ถ้าคุณอยากทำ passive income ให้สำเร็จ คุณต้องทำตาม สาม ข้อนี้ รายได้แบบ passive คือรายได้ที่ไม่ต้องทำงานเพื่อแลกกับเงิน ส่วนใหญ่เป็นรายได้ที่เกิดจากสินทรัพย์หรือการลงทุน และจะให้รายได้กับคุณได้อย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าคุณไม่ต้องทำงาน โรเบิร์ต คิโยสกิ ได้กล่าวไว้ว่า รายได้ passive เป็นรายได้ที่เป็นกุญแจสู่อิสรภาพทางด้านการเงิน ซึ่งเขาสอนไว้ในหนังสือที่ชื่อ Rich Dad Poor Dad ซึ่งเป็นหนังสือที่มีชื่อเสียงในระดับโลก เขาได้สอนเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนและก็การเงินที่แตกต่างจากหนังสือทั่วๆไป ซึ่งคิโยสกิได้สอนไว้ว่า คนรวยสร้างรายได้จากทรัพย์สิน คนจนสร้างรายได้จากแรงงาน คนรวยสร้างรายได้จากทรัพย์สิน เช่น สร้างรายได้จากอสังหาริมทรัพย์ สร้างรายได้จากหุ้น สร้างรายได้จากการลงทุน ซึ่งทำรายได้ให้เขาอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำงาน ส่วนคนจนที่สร้างรายได้จากแรงงาน เขาใช้เขาใช้แรงในการหาเงิน ซึ่งแรงของเขาอ่ะมีขีดจำกัด ถ้าสมมุติว่าเขาไม่มีแรง เขาก็จะไม่สามารถทำเงินได้ และจะไม่สามารถสร้างความมั่นคงในระยะยาวให้เขาได้ หากคุณต้องการทำ passive income ให้สำเร็จ คุณต้องทำตาม สาม ข้อนี้ ข้อ หนึ่ง เลือกรายได้ passive ที่เหมาะสมกับตัวคุณ เนื่องจากปัจจุบันมีรายได้จาก passive มากมาย คุณต้องเลือกแหล่งรายได้ passive ที่เหมาะสมกับตัวคุณ โดยคุณต้องพิจารณาจากทักษะ ความรู้ และเงินลงทุนที่คุณมี อย่างเช่น คุณมีทักษะทางด้านการเขียนหนังสือ คุณก็สามารถที่จะสร้างรายได้ passive จากการเขียนหนังสือได้ หรือคุณมีทักษะทางด้านการถ่ายภาพ คุณก็สามารถที่สร้างรายได้ passive จากการถ่ายภาพบนเว็บไซต์บนโลกออนไลน์ได้ แต่ถ้าหากคุณมีเงินลงทุน คุณก็สามารถที่จะลงทุนบนอสังหาริมทรัพย์ บนหุ้นหรือการลงทุนได้ ข้อ สอง คุณต้องวางแผนอย่างรอบคอบ รายได้จาก passive เป็นรายได้ที่ต้องใช้เวลาและก็ความพยายามระดับหนึ่ง ดังนั้นคุณต้องมีการวางแผนและมีการตั้งเป้าหมาย ว่าคุณอยากได้รายได้จาก passive เดือนละเท่าไหร่ และต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหน อย่างเช่น คุณมีเป้าหมายว่าคุณต้องการรายได้จาก passive เดือนละ เจ็ดหมื่น บาท จากการทำอสังหาให้เช่าภายในอายุ สี่สิบ ปี ถ้าปัจจุบันคุณอายุ สามสิบ แสดงว่าคุณเหลือเวลาอยู่แค่ สิบ ปี ในการที่จะทำมันให้มันสำเร็จ ข้อ สาม ต้องมุ่งมั่นและอดทน เนื่องจากรายได้แบบ passive ไม่ใช่สำเร็จในชั่วข้ามคืน ต้องอาศัยความมุ่งมั่นและอดทน ถึงแม้ว่าช่วงแรกจะได้รายได้ที่ไม่ได้มากนัก แต่ถ้าสมมติว่าคุณมีความมุ่งมั่นและอดทน ก็จะทำให้คุณสำเร็จตามเป้าหมายที่คุณวางไว้ได้ จะเห็นว่ารายได้จาก passive ทำให้คุณมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ทำให้คุณทำงานน้อยลง ทำให้คุณมีเวลาในการทำในสิ่งที่คุณชอบมากขึ้น ถ้าคุณอยากมีรายได้จาก passive ขอให้นึกถึง สาม ข้อที่ครูได้กล่าวไว้ จะทำให้คุณได้รายได้จาก passive ได้เร็วขึ้น หากคุณสนใจเนื้อหาดีๆแบบนี้ อย่าลืมติดตามได้ที่เพจครูยุ่นผู้นำอสังหาให้เช่านะคะ